นี่คือภาพที่สโลวะเกียกำลังขนขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศระบบ S-300 เพื่อนำเข้าไปในยูเครน ช่วยเหลือการสู้รบและป้องกันการโจมตีของรัสเซีย โดยสหรัฐจะตอบแทนด้วยการมอบแพทริออตให้กับสโลวะเกีย ขณะที่การสู้รบในยูเครนเวลานี้เริ่มกลับมาเปิดศึกอย่างหนักอีกครั้งในสมรภูมิทางตะวันออกและทางตอนใต้ อย่างไรก็ตาม สภาพความเสียหายของบ้านเรือนและเมืองรอบกรุงเคียฟหลังกองทัพรัสเซียถอนทัพไป ทิ้งไว้เห็นถึงสมรภูมิรบในเมืองที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง และทั้งหมดนี้กำลังจะเกิดขึ้นในภูมิภาคดอนบาสอีกครั้ง ประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไร วันนี้เรามาติดตามกันครับ นี่คือภาพการโจมตีทางอากาศของกองทัพรัสเซียต่อพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารของยูเครนในสมรภูมิเมืองโดเนตสก์ ที่เริ่มเปิดฉากโจมตีกันอีกครั้ง หลังกองทัพรัสเซียปรับแผนเน้นการปลดปล่อยพื้นที่ภูมิภาคดอนบาสโดยเฉพาะในพื้นที่โดเนตสก์และลูฮันซึ่งจะเห็นได้ว่าทหารยูเครนพยายามวิ่งหลบหนีอยู่ในหลุมบังเกอร์ที่ได้ทำไว้เป็นเส้นทางยาวในพื้นที่แนวการสู้รบ ขณะที่กองทัพยูเครนเริ่มเข้าสำรวจความเสียหายบ้านเรือนประชาชนรอบกรุงเคียฟหลังเกิดการปะทะกันอย่างหนักระหว่างกองทัพรัสเซียและยูเครน อย่างที่เมืองเชอร์นาฮีฟเศษซากบ้านเรือนประชาชนพังเสียหายขณะเดียวกันร่องรอยความสูญเสียของกองทัพรัสเซียก็มีเห็นเช่นเดียวกันในสมรภูมิแห่งนี้โดยเฉพาะซากเครื่องบินรบของกองทัพอากาศรัสเซียที่ถูกยิงตกทิ้งไว้เป็นเครื่องการันตีถึงการรบพุ่งอย่างหนักในเมืองเชอร์นาฮีฟ เมื่อมาดูอีกหนึ่งเมืองสำคัญอย่างเมืองบูชาจะเห็นได้ถึงร่องรอยการสู้รบในเมืองที่เต็มไปด้วยความเสียหายของอาคารบ้านเรือนไม่หลงเหลือสภาพเมืองเดิมโดยเฉพาะสมรภูมิแห่งนี้ถูกยูเครนและชาติตะวันตก นำมาหยิบยกเป็นประเด็นเพื่อโจมตีผู้นำรัสเซียในข้อหาเป็นอาชญากรสงคราม และได้นำขึ้นหารือในเวทีสหประชาชาติ นำมาสู่มติการขับรัสเซียพ้นคณะมนตรีด้านมนุษยธรรมใน UN แม้รัสเซียจะออกมายืนยันไม่มีหลักฐานประจักษ์ว่า รัสเซียก่อเหตุรุนแรงจริงพร้อมทั้งปฏิเสธข้อกล่าวหาสังหารประชาชนในเมืองบูชากว่า 400 คน นี่คือภาพที่เฮอร์ซูลา วันเดอร์เลเยน ประธานกรรมาธิการแห่งยุโรป และคณะ รวมถึงนายเอดูอาร์ด เฮเกอร์ นายกรัฐมนตรีของสโลวะเกีย และโจเซฟ บอเรล หัวหน้าฝ่ายกิจการต่างประเทศของสหภาพยุโรป เดินทางเข้าตรวจเยี่ยมพื้นที่สู้รบรอบกรุงเคียฟ และจะเข้าไปหารือกับผู้นำยูเครน ในกรุงเคียฟ ท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่ของกองกำลังทหารยูเครน แต่ที่ถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของภารกิจนี้ คือกระทรวงกลาโหมของสโลวะเกีย เปิดภาพทหารสโลวะเกียกำลังขนขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน ระบบ S-300 จำนวนหลายลูกขึ้นรถไฟ เพื่อนำส่งมอบให้กับยูเครน อย่างไรก็ตาม ทางสโลวะเกียไม่ได้เปิดเผยสถานที่ และวันเวลาที่ขนขีปนาวุธขึ้นรถไฟ ทั้งนี้ขีปนาวุธ S-300 เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศหลักของสโลวะเกียที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน และนี่เป็นครั้งแรกที่มีประเทศส่งขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศของตนเองที่ใช้อยู่ให้กับยูเครน นับตั้งแต่รัสเซียเปิดปฏิบัติการในยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งนายกรัฐมนตรีสโลวะเกียประกาศข่าวนี้บนรถไฟขบวนที่นำเขาเดินทางเข้ายูเครนพร้อมกับประธานคณะกรรมาธิการยุโรปในห้วงเวลานี้ ด้านรัฐมนตรีกลาโหมสโลวะเกียเปิดเผยว่าสโลวะเกียจะได้รับขีปนาวุธแพทริออตจากสหรัฐเพิ่มอีก1ลูกเป็นลูกที่ 4 ในสัปดาห์หน้าเพื่อทดแทนการส่งขีปนาวุธ S-300 ให้กับยูเครน ขณะที่จอห์นเคอร์บี้โฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐยืนยัน สหรัฐจะจัดส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศขีปนาวุธแพทริออตจำนวน1ลูกไปยังสโลวะเกีย แต่ยังไม่มีการกำหนดว่าจะประจำการแพทริออตในสโลวะเกียนานเท่าใด โดยจะมีการหารือกับรัฐบาลของสโลวะเกียต่อไปเกี่ยวกับการประจำการระบบป้องกันภัยทางอากาศถาวรในสโลวะเกีย ทั้งนี้กองทัพรัสเซียได้โจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนไว้เป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นรวมถึงระบบขีปนาวุธ S-300 ของยูเครนด้วย หลังเปิดปฏิบัติการพิเศษทางทหารของรัสเซียทำให้ยูเครนไร้อาวุธป้องกันภัยทางอากาศที่จะใช้ในการรับมือการโจมตีทางอากาศด้วยขีปนาวุธและอากาศยานของรัสเซียในห้วงเวลาการสู้รบหลังจากนี้ ขณะที่เหล่าบรรดาชาตินาโต้ต่างพากันนำอาวุธออกมาโชว์และสนับสนุนภารกิจป้องกันชาติสมาชิก ล่าสุดเนเธอร์แลนด์ยังคงส่งเครื่องบิน F-35 จำนวน 4 ลำเข้ามาประจำการในบัลแกเรียเพื่อสนับสนุนภารกิจของกองกำลังนาโต้ พร้อมทั้งเป็นหน่วยกำลังทางอากาศพร้อมปฏิบัติการได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ด้านสำนักงานพลังงานปรมาณูสากลได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล หลังกองทัพรัสเซียถอนกำลังทหารทั้งหมดทางภาคเหนือ และส่งคืนโรงไฟฟ้าแห่งนี้ให้กับทางการยูเครนเนื่องจากมีทหารรัสเซียหลายนายได้รับสารกัมมันตรังสีจึงต้องส่งตัวเข้ารักษาในเบลารุสโดยหน่วยงานเฝ้าระวังด้านนิวเคลียร์ของสหประชาชาติเปิดเผยว่ายังไม่สามารถยืนยันได้ว่าที่ยังไม่สามารถทำลายได้หมดในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้มากน้อยเพียงใด เวลานี้สมรภูมิการสู้รบในยูเครน กองทัพรัสเซียพุ่งเป้ายึดเมืองมาริอูโปลให้ได้ทั้งเมือง ควบคู่กับการรักษาเมืองเคอร์ซอนที่ยึดมาได้ และการเปิดปฏิบัติการทางด้านตะวันออกของยูเครน คือเมืองคาคีฟ และทางตะวันออกเฉียงใต้ อย่างโดเนตและลูฮัน เพื่อยึดภูมิภาคดอนบาสทั้งหมด ตามแผนปฏิบัติการระยะที่ 2 เพื่อเตรียมสู่การปลดปล่อยพื้นที่ที่รัสเซีย ได้รับรองเอกราชเป็นรัฐอิสระ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียยูเครน ท่ามกลางการสนับสนุนของเหล่าชาติสมาชิกนาโต้เพื่อให้ยูเครนมีความพร้อมในการสู้รบกับกองทัพรัสเซีย โดยนาโต้คาดว่าจะเป็นสมรภูมิที่มีการสู้รบยืดเยื้อ และเป็นสงครามที่ยาวนาน
Уничтожил!